สนับสนุนโดยสมุนไพรกระชายขาวตราหมอเมือง เสริมสร้างภูมิต้านทานด้วยสมุนไพรกระชายขาวตราหมอเมือง สนใจสั่งซื้อโปรโมชั่นพิเศษ inbox มาได้ที่เพจมายาไลฟ์หรือเพจฟ้าทลายโจรกระชายขาวต้านไวรัส
ล้วงทุกซอกเก็บทุกเม็ดขยี้ทุกข่าวกับเล็กซี่ขยี้บันเทิงพร้อมมาขยี้เรื่องราวในวงการบันเทิงแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่ขอแสดงความยินดีค่ะ กลับพระเอกหน้ามนคนหน้ารออย่างน้องเซ้นต์ศุภพงษ์ค่ะในที่สุดน้องเซ้นต์ก็จะหลดปลายปากกาเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงในสังกัดช่อง 3 SD เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชมขาต้องบอกแบบนี้เลยค่ะว่าเด็กหนุ่มคนนี้ฝีไม้ลายมือไม่เป็นสองรองใครนะเล่นซีรีส์แต่ละเรื่องภาพยนตร์หรือว่าละครเนี่ยนะคุณผู้ชมน้องโดดเด่นมากๆไม่ใช่เพียงแค่หน้าตาหล่ออย่างเดียวนะคุณผู้ชมฝีมือการแสดงก็เก่งกาจมากๆเลยเอาก็ว่าได้แบบนี้เลยคุณผู้ชมรวมไปถึงค่ะน้องเนี่ยมีโอกาสได้ทำภาพยนตร์สั้นทำหนังสั้นทำละครสั้นให้กับเราได้เห็นถึงฝีมือในการเป็นเบื้องหลังในการทำงานโตขึ้นไปอีก step หนึ่งเห็นเลยค่ะว่านอกจากเบื้องหน้าแล้วเบื้องหลังน้องก็ทำได้ดีมากเลยทีเดียวอย่างล่าสุดค่ะซีรีส์ที่กำลัง on air อยู่กับทางช่อง 3 SD อย่างซีรีส์เรื่องแอบหลงรักนะคะน้องเซ้นต์ศุภพงษ์เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งคนที่รังสรรค์ผลงานดีๆรังสรรค์ซีรีส์ที่กระแสการตอบรับดีมากๆกลุ่มชาววายค่ะกลุ่มซีรีส์วายกลุ่มที่ชื่นชมนะหรือว่าชอบในส่วนของซีรีส์วายเนี่ยเขาบอกว่าซีรีส์เรื่องนี้แอบหลงรักเป็นซีรีส์ที่กลมกล่อมมากๆเป็นซีรีส์ที่นำเสนอเรื่องราวสะท้อนได้เป็นอย่างดีเหมือนกับว่าเขาและเธอไปนั่งอยู่ในซีรีส์เรื่องนี้เลยเล็กซี่ก็เป็นหนึ่งคนค่ะคุณผู้ชมค่ะที่มีโอกาสได้ชมซีรีส์แอบหลงรักแล้วรู้สึกทันทีว่าแอบหลงรักน้องเซ้นต์ศุภพงษ์ขึ้นมาในทันทีและสิ่งที่สำคัญนี่แหละค่ะเขาบอกว่าได้เห็นฝีมือได้เห็นการแสดงทางผู้บริหารของทางช่อง 3 SD เขาก็เลยบอกว่านี่ว่าที่พระเอกคนใหม่ของทางช่อง 3เลยจัดชุดใหญ่ไปเลยค่ะคุณผู้ชมด้วยการจับน้องเซ้นต์ศุภพงษ์เนี่ยเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงในสังกัดช่อง 3 SD บอกได้คำเดียวค่ะว่าเป็นพระเอกอีกหนึ่งคนที่อนาคตไกลอย่างแน่นอนไม่ว่าจะเป็นเบื้องหน้าไม่ว่าจะเป็นเบื้องหลังและฝีไม้ลายมือค่ะคุณผู้ชมคาดว่าในปี 2565 นี้เราจะได้เห็นผลงานการแสดงเต็มรูปแบบนะคุณผู้ชมขึ้นแท่นเป็นพระเอกอันดับต้นๆของทางช่องเป็นพระเอกดาวรุ่งดวงใหม่ของทางช่อง 3 เพราะตอนนี้ช่อง 3 ค่ะคุณผู้ชม จัดนะในกลุ่มของดาราพระเอกดาวรุ่งมารวมตัวกันมากเลยแต่ละคนเนี่ยนะโอ้โหเนื้อหอมแต่ละคนเนี่ยมีเสน่ห์ในแบบฉบับของตัวเองเหมือนกันค่ะในมุมเดียวกันน้องเซ้นต์ศุภพงษ์ก็เป็นอีกหนึ่งคนนะคุณผู้ชมที่เขามีเสน่ห์ แล้วก็มีกลุ่มแฟนคลับมีฐานแฟนคลับคนที่ support น้องเยอะมากๆเห็นได้จากวันที่น้องเนี่ยไปเซ็นสัญญาเข้าตึกช่อง 3 SD ค่ะกำลังใจหลั่งไหลมาเยอะมากๆแสดงความรักที่มีต่อน้องเซ้นต์ศุภพงษ์เยอะมากๆเอาเป็นว่าค่ะการเติบโตการก้าวเดินในครั้งนี้ของน้องเซ้นต์ศุภพงษ์ถือว่าเป็นอีกหนึ่งก้าวที่พวกเราจับตามองและเป็นกำลังใจให้กับน้องเซ้นต์ศุภพงษ์ค่ะครั้งหน้าขยี้บันเทิงรับรองว่าจะรวบรวมนะคะเราน้องๆดาวรุ่งดารานักแสดงเลือดใหม่ที่เซ็นสัญญาจรดปลายปากกาเป็นนักแสดงในสังกัดช่อง 3 SD มีใครบ้างโดยเฉพาะหนุ่มๆพระเอกซีรีส์วายที่ไปเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงในสังกัดช่อง 3 จะเป็นใครเดี๋ยวรวบรวมให้อย่างแน่นอนแต่วันนี้ค่ะคุณผู้ชม หมดเวลาของขยี้บันเทิงแล้วคุณผู้ชมสามารถติดตามขยี้บันเทิงหลากหลายแพลตฟอร์มด้วยกันไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Facebook YouTube TikTok Search ไม่ได้ติดตามไม่ได้เลยที่ Maya Hot News ค่ะรวมไปถึงค่ะรับชมเราสดๆผ่าน Facebook Live ที่ Maya Live ช่วงเวลา 17:30 น.และรับชมเราผ่านหน้าจอทีวีแบบนี้ค่ะที่ Maya Hot News ช่อง 52 SD รับรองความบันเทิงพร้อมเสิร์ฟถึงบ้านคุณผู้ชมตอนนี้เล็กซี่ขอตัวนะคะไปเดินแถวแถวตึกมารีนนท์ช่อง 3 ก่อนค่ะเผื่อจะได้เซ็นสัญญาเขาบ้าง